ว่าก่อนกูสิได้แต่งงานกับมัน กูต้องลักควายอีพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว กับข้าวสาร 10 กระสอบมาแต่งหมั้น มึงนี่เลียงเสียผงชูรสอีหลีวะ
นั่นล่ะพี่ แบบนี้อย่าสิจ่งมันไว้เด้อ ไล่มันหนีแต่เฮือนเดี๋ยวนี้ คันซั่นน้องบ่อยู่เด็ดขาด
แม่นแล้วพ่อ ลูกสิบ่อยู่เด็ดขาด หากว่าใครคนนั้นคือบักจอยยังคงอยู่ กระป๋อมกาก็คือกัน กระป๋อมกาจะบ่อยู่ในความหวาดระแวงที่จะถึกไรเดอร์คิกของบักจอยอีกต่อไป ได้ยินบ่จอย เขาอยู่บ่ได้ถ้ามีมึง มึงไสหัวไปเลย มึงไสหัวไป
แล้วจอยจะไปอยู่ไสพ่อ จอยบ่มีหยังติดตัวเลย จอยมีแต่โส่งกับยางมัดผมเส้นเดียว
สิไปเที่ยวบ่อนใดก็รีบไป อยู่นำกูก็บ่ได้เฮ็ดให้โส่งและยางมัดผมมึงเพิ่มขึ้นดอก บักลูกเนรคุณ
แม่นแล้วค่ะท่านพี่ บักลูกเนรคุณ ลุกยืนขึ้นแล้วค่ะ ไสหัวไปจากบ้านของพวกเฮาเดี๋ยวนี้ กูบ่อยู่ดอก บ่ต้องมาย้ำ ยืนขึ้นสิคะ นอนหาพ่อเธอหรือ เออ ยืนก็ได้วะ ทำท่าขัวหันเงยหน้าขึ้นฟ้า รับกรรม 200,000 ล้านภพ 200,000 ล้านชาตินะคะ ใช้ตัวเองหน่อยสิคะ หันหน้าไปค่ะ กูบ่หันผิดผัวมึงบ่ 80,000 ล้านภพ 80,000 ล้านชาติ ในอเวจีเปรตปลอยปอยเปรต วันนี้พรุ่งนี้ มื้อนี้ค่ะ ด่าเก่งแบบนี้มันต้องโดน เฮ้ย
เออ